ถึงแม้ใครจะมองหรือจะอวยพระเจ้าสิบทิศบุเรงนองว่าเก่งกาจเพราะสามารถรวมแผ่นดินได้และขยายขอบเขตการปกครองไปได้ไกลแต่ทว่าสิ่งหนึ่งเลยที่พระเจ้าบุเรงนองไม่สามารถจะกระทำให้สำเร็จได้นั้นคือความสงบสุขค่ะว่ากันว่าในรัชสมัยของพระองค์เกิดการกบฏขึ้นมาหลายครั้งและการทำศึกอย่างไม่หยุดหย่อนจากในหลายๆสาเหตุจึงทำให้พระองค์เป็นกษัตริย์พระองค์หนึ่งของพม่าที่กระทำศึกมากติดอันดับหนึ่งในสามของกษัตริย์พม่าที่ออกศึกเยอะที่สุดโอเคค่ะปูพื้นมาพอสมควรแอดก็ต้องกล่าวว่าหลังจากจบสงครามช้างเผือกพระเจ้าบุเรงนองเสด็จกลับไปกรุงหงสาวดีตูดไม่ทันหายร้อนก็เกิดความวุ่นวายทางฝั่งล้านนาเชียงใหม่บรรดาหัวเมืองต่างๆพากันแข่งเมืองไม่ขึ้นกับหงสาวดีในพงศาวดารพม่าถือเหตุการณ์นี้ว่าเป็นการทำสงครามปราบกบฏค่ะเพราะถือว่าดินแดนแถบนั้นเป็นส่วนหนึ่งของกรุงหงสาวดีและผู้ก่อความวุ่นวายในครั้งนั้นก็คือสมเด็จพระไชยเชษฐาธิราชพระนามในพงศาวดารพม่าเรียกเจ้าเมืองเลียงเชียงไทยเรียกล้านช้างการยกทัพมาปราบปรามเหล่าผู้แข่งข้อในครั้งนี้ระบุว่าหงสายกกองทัพใหญ่มาถึงหกทัพค่ะแต่ละทัพมีจำนวนเรือนแสนทั้งนั้นในขณะนั้นเจ้าทั้งหลายในแดนล้านนาทราบว่าพระเจ้าหงสาวดีได้ยกพยุหโยธาทัพใหญ่มาแน่นหนาดังแผ่นดินขณะนั้นอำมาตย์เจ้าเมืองเชียงใหม่ผู้รักษาเมืองเชียงแสนนามว่าแสนหลวงกับเจ้าเมืองนครลำปางนามเรียกว่าสังลังและเจ้าน่านเจ้าตุไรพวกเจ้าเหล่านี้เป็นกำลังส่วนหนึ่งให้สมเด็จพระไชยเชษฐาธิราชประกาศเอกราชแข่งเมืองกับหงสาคนพวกนี้ก็เทครัวพาเอาไพร่พลครอบครัวหนีไปรวมกำลังกับสมเด็จพระไชยเชษฐาธิราชแต่ฝั่งเจ้าเมืองเชียงใหม่ที่ทีแรกตกลงกันว่าจะร่วมแข่งเมืองกับหงสาด้วยนั้นกลับลำกลับกลัวได้นำเอาเครื่องบรรณาการมาถวายพระเจ้าบุเรงนองซะงั้นค่ะโดยเมื่อหงสายกทัพมาถึงเจ้าเมืองเชียงใหม่ด้วยความกลัวก็ยอมสวามิภักดิ์จากนั้นก็ได้ทูลฟ้องเปิดโปงเรื่องต่างๆให้พระเจ้าบุเรงนองทรงทราบซึ่งเรียกได้ว่าขายความลับกันเลยค่ะถึงเหตุที่บรรดาเจ้าเมืองต่างคิดจะแข่งข้อกับหงสาวดีไม่ว่าจะเป็นเจ้าเมืองเชียงแสนเจ้าเมืองลำปางเจ้าเมืองน่านเจ้าเมืองตุไรที่พากันแข่งข้อไปเข้าร่วมกับสมเด็จพระไชยเชษฐาธิราชหลังจากนั้นทัพของหงสาวดีก็เริ่มเข้าตีเมืองเชียงแสนและได้เมืองนี้มาอย่างง่ายดายค่ะเพราะเจ้าเมืองหนีตายต่อมาก็เข้าตีเมืองเชียงยมค่ะซึ่งเมืองเชียงยมนี้เป็นเมืองหนึ่งที่สู้กับหงสาวดีจนตัวตายรบกันแตกหักแต่สุดท้ายด้วยกำลังไพร่พลของหงสาวดีที่มากกว่าเมืองเชียงยมก็ไม่สามารถตีหักเอาชนะได้ สุดท้ายเมืองก็แตก ทั้งไพร่พลและเสบียงอาวุธก็ถูกหงสาวดียึดได้เป็นจำนวนมากค่ะ แต่ในขณะเดียวกันก็เกิดความวุ่นวายในหงสาวดี เรียกได้ว่าเกิดเหตุการณ์กบฏซ้อนกบฏ ในพงศาวดารพม่าเล่าว่า เกิดกบฏพญาจันคำ คุมพลยกเข้าตีกรุงหงสาวดี ทำให้พระเจ้าบุเรงนองต้องยกทัพส่วนหนึ่งกลับกรุงหงสาวดีค่ะ แอดมินตั้งข้อสงสัยว่าทางหงสาวดีน่าจะยกกำลังมามากเพื่อตีล้านนา จนมีกองกำลังในกรุงหงสาวดีอยู่น้อย ทำให้พวกมอญที่ไม่พอใจได้โอกาสก่อกบฏขึ้นค่ะ ต่อมาทำให้กำลังของหงสาวดีเหลือประจำอยู่ในส่วนล้านนา และทางฝั่งลาวครึ่งหนึ่ง โดยมีพระมหาอุปราชเป็นแม่ทัพใหญ่ ซึ่งพระมหาอุปราชของหงสาวดีณตอนนั้น คือนันทบุเรงค่ะ ซึ่งอุปราชนันทบุเรงได้นำทัพเข้าตีเมืองเวียงจันทน์และได้เข้าปะทะกับกองทัพของสมเด็จพระไชยเชษฐาธิราช ในขณะนั้นพงศาวดารพม่าเล่าว่า สโตมังจอ พระราชบุตรเขย ผู้เป็นแม่ทัพใหญ่ ขี่ช้าง แล้วโดนฝ่ายของสมเด็จพระไชยเชษฐาธิราช ใช้หอกพุ่งเข้าใส่ ต้องพระอังสาเบื้องขวา ลึกประมาณสามนิ้วการสู้รบกันไปมาครั้งนี้ ก็เป็นไปอย่างดุเดือดที่เวียงจันทน์ค่ะ พระมหาอุปราชนันทบุเรง ได้ทุ่มสรรพกำลังเป็นอย่างมาก เพื่อที่จะยกตีเมืองเวียงจันทน์ให้แตก ในขณะที่กำลังของเมืองเวียงจันทน์นั้นด้อยกว่าเท่าตัว ซึ่งการสู้รบกันระยะยาว เมืองเวียงจันทน์ที่นำโดยสมเด็จพระไชยเชษฐาธิราช มีแต่จะเสียเปรียบข้าศึกค่ะ ซึ่งในที่สุดเนี่ยนะคะฝ่ายของเจ้าเมืองเลียงเชียง หรือสมเด็จพระไชยเชษฐาธิราช ก็ไม่สามารถต้านทานขุมกำลังของหงสาวดีได้ค่ะ ทำให้เมืองเวียงจันทน์นั้นถูกตีแตก แต่ทว่าสมเด็จพระไชยเชษฐาธิราช ได้นำขุมกำลัง ตีฝ่าวงล้อมออกไป หนีไปได้ทันท่วงทีค่ะ แต่บรรดาลูกเมีย ข้าไทย และทรัพย์สมบัติในเมืองต่างๆ ก็ถูกหงสาวดีที่นำโดยพระมหาอุปราชนันทบุเรงยึดไว้ทั้งหมด แต่ชัยชนะของหงสาวดีก็ไม่ได้สมบูรณ์ครบถ้วนค่ะ เพราะจับสมเด็จพระไชยเชษฐาธิราชไม่ได้ แถมยังถูกทัพของสมเด็จพระไชยเชษฐาธิราช ดักปล้นสะดมอยู่หลายครั้ง พระมหาอุปราชนันทบุเรง พยายามปูพรม ตามล่าหลายวันหลายเดือน เพื่อที่จะจับตัวสมเด็จพระไชยเชษฐาธิราชให้ได้ แต่ก็ไม่สำเร็จค่ะ เพราะสมเด็จพระไชยเชษฐาธิราช ใช้ความเป็นคนในพื้นที่ คอยซุ่มตั้งรับ และดักปล้นเสบียง ดักทำร้ายทหารหงสา จนในที่สุดหงสาก็ต้องล่าถอยทัพกลับไป สงครามในครั้งนี้ถึงแม้จะยึดเมืองเวียงจันทน์ได้ ก็ต้องเสียท่าให้การใช้กลศึกแบบกองโจรของสมเด็จพระไชยเชษฐาธิราชค่ะ ถึงภาพรวมออกมาดูว่าหงสาวดีประสบผลสำเร็จในการยกมา เพราะจัดการเมืองต่างๆที่แข็งข้อได้ แต่ทว่าการที่ไม่สามารถจับกลุ่มคนต้นเหตุมาลงโทษได้นั้น ก็ถือว่าเป็นชัยชนะที่ไม่สมบูรณ์ สุดท้ายก็จะเข้ากับสุภาษิตที่ว่าไม่ต้องเอาชนะพระเจ้า แค่ทำให้หลั่งเลือดได้ คนก็พร้อมที่จะเสื่อมศรัทธา อีกอย่าง เมืองหงสาวดียกทัพกลับไป สมเด็จพระไชยเชษฐาธิราชก็ตีเอาเมืองสำคัญของพระองค์กลับคืนมาอีกครั้ง โดยไร้ทัพหงสายกกำลังพลมาป้องกันผู้รั้งเมืองที่ตั้งไว้ เพราะด้วยดินแดนหงสาวดีกับลาวนั้นอยู่ห่างไกลกันมากค่ะเหตุการณ์ในครั้งนี้ สมเด็จพระไชยเชษฐาธิราชมีชื่อเสียงไปไกล และก็เป็นที่ถูกอกถูกใจของกษัตริย์อยุธยาไม่น้อย ที่เพิ่งถูกหงสาวดีหมิ่นเกียรติไป เหตุการณ์ต่อไปหลังจากนี้ก็จะไปเชื่อมพัวพันกับกรณีพระเทพกษัตรี เมื่อลูกเมียของสมเด็จพระไชยเชษฐาธิราชได้ถูกจับตัวไปทั้งหมด พระองค์จึงได้ส่งทูตเข้าไปขอพระราชธิดา อันเกิดจากสมเด็จพระสุริโยไทย ซึ่งเป็นอัครมเหสีของสมเด็จพระมหาจักรพรรดิไปเป็นแม่เมือง และอีกนัยยะหนึ่ง การเชื่อมสัมพันธ์ในครั้งนี้ อยุธยาก็จะได้กลุ่มกำลังเพิ่มจากเวียงจันทน์ แต่ทว่าในการเป็นดองกันครั้งนี้ก็ไม่ง่ายนัก และในขณะเดียวกันนี้เอง ตัดภาพมาที่พระมหาธรรมราชาค่ะ ผู้เป็นราชบุตรเขยของพระเจ้ากรุงศรีอยุธยา ที่ครองอยู่เมืองพิษณุโลกนั้น ก็ได้ถวายพระราชธิดา มีพระนามว่าพระอินทรเทวี ให้กับพระเจ้าหงสาวดี โอเคค่ะ กลับเข้าสู่โหมดของสยามประเทศในช่วงนี้ความสัมพันธ์ระหว่างอยุธยากับพิษณุโลกก็แบ่งออกเป็นสองขั้วอย่างชัดเจนค่ะ และแน่นอนว่าฝ่ายพิษณุโลกที่เป็นเจ้าปกครองหัวเมืองเหนือนั้นก็มีใจฝักใฝ่อยู่ทางฝ่ายหงสาวดี เพราะในปีนั้นก็ได้มีการส่งพระราชธิดาไปเป็นบรรณาการให้กับเจ้าหงสาวดี ซึ่งก็สวนทางกับอยุธยาค่ะ ซึ่งช่วงนี้ก็เรียกได้ว่ากำลังพลส่วนหนึ่งหายไป เพราะทางฝ่ายเหนือก็ไปเข้ากับฝ่ายหงสาวดีทำให้อยุธยาจำจะต้องมีพันธมิตรเพิ่มเติม ซึ่งเป็นช่วงประจวบเหมาะกับที่พระเจ้ากรุงศรีสัตนาคนหุตที่เรียกกันในพงศาวดารไทย หรือที่เรารู้จักกันในนามสมเด็จพระไชยเชษฐาธิราช ซึ่งเป็นคู่แค้นกับหงสาวดี ได้มาขอพระราชทานพระธิดาพระองค์หนึ่งของสมเด็จพระมหาจักรพรรดิไปเป็นแม่เมือง ในพงศาวดารไทยเล่าว่า สมเด็จพระไชยเชษฐาธิราชได้ส่งพระราชสารพร้อมเครื่องบรรณาการมาขอพระเทพกษัตรี โดยใจความในสารนั้นกล่าวว่า ข้าพระองค์ผู้ผ่านพิภพกรุงศรีสัตนาคนหุตขอถวายอภิวาทวันธนา มายังสมเด็จพระปิตุราธิราช ผู้ผ่านพิภพกรุงเทพทวารวดีศรีอยุธยา มหาดิลกภพนพรัตน์ราชธานีบุรีรมย์อุดมด้วยพระราชมหาสถาน มโหฬารอันยิ่ง เป็นมิ่งมงกุฎด้วยสัตตาเสวตกุญชรชาติตัวประเสริฐศรีเมือง ข้าพระองค์ยังไม่มีเอกอัครราชกัลยาณี ที่จะสืบศรีสุริยวงศ์ในกรุงศรีสัตนาคนหุตต่อไปไม่ได้ ข้าพระองค์ขอพระราชทานพระราชธิดา อันทรงพระนามพระเทพกษัตรี ไปเป็นปิ่นศรีสุรางคณิกรกัญญา ในมหานคเรศปราจีนทิศ เป็นทางพระราชสัมพันธมิตรไมตรี สุวรรณปัตตภีแผ่นเดียวกันชั่วกาลปาวสาน และในที่สุดด้วยอยุธยาเองก็จำเป็นจะต้องมี connection เพิ่มกับเมืองอื่ นๆเพื่อที่จะมาคานอำนาจกับทั้งพิษณุโลกหัวเมืองฝ่ายเหนือและหงสาวดีค่ะสมเด็จพระมหาจักรพรรดิจึงตัดสินพระทัยยกพระเทพกษัตรีให้แต่ทว่าในขณะนั้นเมื่อพระราชสารมาถึงพระเทพกษัตรีทรงพระประชวรอยู่สมเด็จพระมหาจักรพรรดิก็กลัวจะขัดกับประเพณีจึงยกพระราชธิดาพระองค์อื่นให้แทนแต่เมื่อพระราชธิดาพระองค์นั้นไปถึงสมเด็จพระไชยเชษฐาธิราชทรงทราบว่าไม่ใช่พระเทพกษัตรีพระองค์ก็น้อยพระทัยนักแต่กลับยังส่งเครื่องบรรณาการพร้อมทั้งพระราชธิดากลับมาและทรงกล่าวตัดพ้อเสียพระทัยสุดท้ายด้วยความละอายพระทัยสมเด็จพระมหาจักรพรรดิจึงทรงพระราชทานพระเทพกษัตรีไปให้ซึ่งรอบนี้เป็นองค์จริงค่ะไม่มีใครไปแทนอีกแล้วแต่ทว่าความเป็นสัมพันธไมตรีอันดีระหว่างกรุงศรีอยุธยากับล้านช้างที่กำลังจะเกิดขึ้นนั้นย่อมส่งผลต่อความมั่นคงของหัวเมืองฝ่ายเหนือที่ตอนนี้ไปเข้าฝักใฝ่กับหงสาวดีพระมหาธรรมราชานั้นเมื่อพระองค์ทรงทราบข่าวก็ไม่ต้องการให้อยุธยามีความสัมพันธ์กับกรุงศรีสัตนาคนหุตล้านช้างจึงนำเรื่องราวดังกล่าวทูลฟ้องทางหงสาวดีค่ะดังใจความในพงศาวดารฉบับพันจันทนุมาตรซึ่งเล่าไว้ว่าฝ่ายพระมหาธรรมราชาแจ้งแก่หงสาวดีว่าสมเด็จพระมหาจักรพรรดิพระเจ้าช้างเผือกจะส่งพระเทพกษัตรีขึ้นไปกรุงศรีสัตนาคนหุตก็ให้ม้าเร็วถือหนังสือไปถวายพระเจ้าหงสาวดีพระเจ้าหงสาวดีบุเรงนองทราบจึงแต่งทัพเล็กให้พระตะบะเป็นนายกองฟ้าเสียต้านมังกรอกหม้อคุมพลหนึ่งหมื่นรุดมาตั้งซุ่มคอยอยู่ตำบลมะเริงนอกด่านเมืองเพชรบูรณ์ออกสกัดตีชาวกรุงศรีสัตนาคนหุตนั้นแตกฉานได้พระเทพกษัตรีไปถวายพระเจ้ากรุงหงสาวดีฝ่ายพระยาลาวซึ่งมารับพระเทพกษัตรีก็เอาคดีทั้งปวงไปกราบทูลพระเจ้ากรุงศรีสัตนาคนหุตทุกประการพระเจ้ากรุงศรีสัตนาคนหุตแจ้งประพฤติเหตุก็ทรงพระพิโรธว่าซึ่งพระเจ้าหงสาวดีแต่งพลมาสกัดรบชิงเอาพระเทพกษัตรีไปทั้งนี้ก็เพราะเมืองพระพิษณุโลกเป็นต้นเหตุปมสาเหตุหนึ่งที่นักประวัติศาสตร์ในอดีตเคยสันนิษฐานกันเอาไว้ว่าที่พระมหาธรรมราชาต้องทูลฟ้องพระเจ้าหงสาวดีนั้นก็เพราะกลัวพระราชอาญาเกรงว่าตนจะติดร่างแหในฐานะผู้สมรู้ร่วมคิดไปด้วยค่ะแต่ด้วยความเป็นจริงหากมองกันในมุมอีกด้านหนึ่งการมีความสัมพันธ์ทางเครือญาติระหว่างกรุงศรีสัตนาคนหุตล้านช้างกับกรุงศรีอยุธยานั้นจะส่งผลต่อไปคุกคามในอนาคตที่จะมีต่อเมืองพิษณุโลกและบรรดาหัวเมืองฝ่ายเหนือต่างๆที่อยุธยาเองก็มีความพยายามที่จะหาช่องทางต่างๆเพื่อที่จะดึงเอาอำนาจของหัวเมืองเหล่านี้เหตุนี้ค่ะแอดมินเชื่อว่าทางออกที่ดีของพระมหาธรรมราชาซึ่งถ้าอยากจะอยู่ในพระราชอำนาจเป็นเจ้าเมืองพิษณุโลกครองหัวเมืองฝ่ายเหนือต่อไป พระมหาธรรมราชาก็จำเป็นจะต้องฟ้องพระเจ้าหงสาวดี เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดภัยคุกคามหัวเมืองฝ่ายเหนือในอนาคต แต่อย่างไรก็ดีค่ะ เมื่อเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้น ฝ่ายสมเด็จพระไชยเชษฐาธิราชก็คับแค้นพระทัยมาก ถึงขนาดจะยกทัพมาตีพิษณุโลก แต่ทว่าสมเด็จพระมหาจักรพรรดิกลับทรงตรัสห้ามเอาไว้ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าคิดค่ะ ว่าทำไมพระองค์ถึงห้ามเอาไว้ และมิหนำซ้ำ พระองค์ก็เลี่ยงไปผนวด แล้วสละราชสมบัติ อย่างที่พงศาวดารไทยฉบับต่างๆ หลีกเลี่ยงที่จะเขียนเหตุผลว่าเพราะอะไร แต่ในมุมมองของแอดมิน เชื่อว่าอาจจะเป็นเพราะความกล้ากล้ากลัวกลัวบารมีของหงสาวดี เพราะเกรงว่าหากปล่อยให้สมเด็จพระไชยเชษฐาธิราช ไปตีเอาเมืองพิษณุโลก เหตุการณ์จะลุกลามบานปลาย ทำให้เกิดสงครามครั้งใหญ่ ที่หงสาวดีจะยกมาอีกครั้งก็เป็นได้ค่ะ แต่เรื่องทั้งหมดก็ไม่ได้จบเพียงเท่านี้นะคะ เพราะเมื่อพระมหินทร์ได้ขึ้นครองราชสมบัติ พระองค์ก็เริ่มดำเนินการเกมรุกหนัก เพื่อที่จะหาช่องทางยึดครองเมืองพิษณุโลก และบรรดาหัวเมืองฝ่ายเหนือกลับมา ซึ่งสวนทางกับพระมหาธรรมราชา ที่พระองค์ไม่มีความเกรงใจ เกรงบารมีของสมเด็จพระมหินทราธิราชเลย เหตุการณ์ในครั้งนี้ สยามที่ถูกหงสาวดีแบ่งครึ่ง ก็เริ่มทำสงครามเย้ยใส่กัน และเกิดการใช้กำลังของทั้งสองฝ่ายในที่สุด ซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้ก็จะเป็นชนวนเหตุให้หงสาวดีหาข้ออ้าง รบกับอยุธยาอีกครั้ง ในสงครามคราวเสียกรุงครั้งที่หนึ่งวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามและรับชมค่ะ แอดมินหวังว่าทุกคนจะได้ปมความรู้ใหม่ๆ ในทางประวัติศาสตร์ และหากท่านใดมีอะไรจะเสริม หรือมีแนวคิดอะไรก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นกันไว้ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ